อืม มัมมัมมื้อเย็นกันครับ แม่เอาอาหารเม็ด อาหารเม็ด คลุกผสมกับอาหารเปียกค่ะ ตรงนี้ชุดหนึ่ง หลังบ้านในครัวชุดหนึ่ง พี่อิ่มแล้วอะไรพี่แฝดใบเงิน ใบทอง ส่วนเด็กๆนี่ให้กินในกรงแยกต่างหากนะคะ มันเห็นไหม กินจนหลับในกรงแล้วหน่อยกะเพรา ส่วนอันหมูกรอบ จองคนเดียวอีกก็ถาดหนึ่ง แล้วมันกินนั่นเลอะเทอะเนี่ยพลาดไปหมดเลย กินเหมือนเด็กวัดนี่ ส่วนนี้ใครคะ ส่วนนี้น้องชม น้องชมมันกินคนเดียว น้องชมกินอาหารแมวป่วยครับ โอ้ร้องแค่แล้ววันนี้ไปหาหมอ ก็ดูดหนองออกก็ต้องแบบ คล้ายๆขูดไอ้ไอ้ที่ว่า มันเป็นวุ้นหนอง เป็น เป็นหนอง เป็นวุ้นนะที่เคลือบตาที่มันทะลักออกอะค่ะ โอ้ เอ็นดู ร้องซะ อืม ตอนแรกกันคือตั้งใจว่า เมื่อคืนนะแม่ตั้งใจเลยนะว่าเออจะพาไปรักษาที่ปัตตานี เพราะที่นู่นมันเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลสัตว์โดยตรงและเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีเครื่องมืออุปกรณ์ มียาอะไรคือความเพียบพร้อมมันพร้อมกว่าที่นี่ เพราะที่นี่มันเป็นเพียงแค่คลินิก และที่นู่นจะจะมีเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาด้วย ก็เลยว่าจะพาไปนู่น แล้วทีนี้ ก็เลยไลน์ไปปรึกษาหมอที่ปัตตานีนะคะ เขาก็เลยส่งวิดีโอไปให้เขาดู พอเขาเห็นน้องประเมินจากวิดีโออะเนาะ เขาก็บอกว่าน้องเล็กมาก แล้วคือเขากลัวเรื่องว่า คือร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงอะไรแบบนี้ไง ก็กลัวว่า พอวางยาสลบ เพื่อทำการผ่าตัดควักเอาลูกตาออกนั้นกลัวน้องไม่ฟื้น มันมีความเสี่ยงสูง ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ แม่ก็เลยว่าถ้าเสี่ยงขนาดนั้นไม่ดีกว่า แม่ก็เลย ตัดสินใจพาน้องมารักษาที่คลินิกค่ะ ซึ่งหมอเขาก็พูดเหมือนกันนั่นแหละว่ามันมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะตอนแรกเขาไม่คิดไงว่าน้องจะเล็กขนาดนี้ เพราะไม่เห็นตัวจริงอะนะคะ พอเห็นตัวจริงโอ้โห เล็กกว่าที่คิดเยอะ พี่มังคุดมาจากบ้านโน้นเหรอพี่มังคุด ฮะ เป็นหนุ่มแล้วนี่ พี่ถังทอง ถังทองเอ้ย เพิ่มทรัพย์มาเร็ว เพิ่มทรัพย์ มา มาเร็ว มาเร็ว แม่อย่าไปยุ่งกับกรงน้องล่ะตา อนุกินเสร็จไปนอนแล้วใบทอง พอเมื่อผ่าตัดไม่ได้ควักลูกตาไม่ได้ก็รักษากันไปแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้หนองมันยุบก่อนคืออันดับแรกเลย เรื่องหนองเนี่ยค่ะที่จะเป็นปัญหาใหญ่จะทำให้น้องติดเชื้อในกระแสเลือดอะค่ะ ก็คือต้องโฟกัสตรงจุดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะร่างกายเขาก็อิดโรยด้วยอะค่ะ ไม่ค่อยออกกล้องอะพี่ถังทองนี่ นานๆถังทองกับสองแสนก็เป็นพี่น้องคอกเดียวกัน เป็นเด็กที่ถูกส่งมาจากปัตตานี เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเท่านี้แหละ เท่าเอ็ม อ่างเปานั่นแหละค่ะ แบบถ้าเป็นภาษาบะคนใต้เขาบอกครึ่งลูกผีลูกคนน่ะ จะรอดหรือจะตาย คือแบบนั้นน่ะ สี่ตัวรอดมาสอง อันนี้กายพี่หมูหวาน ไม่เสร็จทีน่ะ กินก่อนเพื่อนแต่ไม่เสร็จที <laughs>